ธิปไตยเป็นประชาธิปไตยเงินสด เขาบอกพี่โลไม่ใช่พี่โลคนเดียวนะ คนดังๆหลายคนบอกว่าผมตั้งพรรคไม่ได้หรอกไม่มีตังค์อ่ะ
ครับ
ถามไม่มีตังค์อะไรบอกเมียให้200,000ตั้งไม่ได้ยังไงก็ตั้งไม่ได้ผมก็ตั้งมาทุกวันนี้
อืม
ไอ้คนที่พูดว่าตั้งไม่ได้เนี่ยนะก็ตั้งพรรคเหมือนผม
อืม
ตั้งไม่ได้
อืม
พอผมเป็นข่าวเป็นคราวว่าผมได้เป็นพรรคแรก
ครับใช่ครับ
แสดงความดีด้วยกับน้องราเชน ถูกไหม
ครับ
อยู่ยาก น้องตั้งได้มันก็อยู่ยาก ถูกไหม
เออ
ก็อยู่มาเข้าปีที่5แล้ว
อ่า
ปามาสเองนะ
ก็ให้เขาพูดให้เขาพูดไป
เออ
ถูกป่ะ
ให้เขาพูดไป
ก็ทำให้เห็นเนี่ยก็อยู่มาแล้วไง เข้าปีที่5แล้ว พอเข้าปีที่5เนี่ยมันครบเกณฑ์แล้วเพราะเกณฑ์กกต.เขากำหนดว่าปีแรกต้องมี 5,000 ถูกไหมฮะ
อืม
4 สาขา4 ภาค ปีแรกเรามี 14,000
อืม
5 สาขา4 ภาค เราอยู่มาครบ4 ปีเรามีสมาชิกเกิน 35,000 สาขาล่าสุดสาขาที่24อยู่ได้ไหมล่ะ อันนี้เกณฑ์กกต.เขากำหนดไว้แค่นี้ พอจากปีที่5ที่6เขาไม่ได้ระบุว่าต้องรักษาสาขาไว้ให้ได้ตอนนั้นต้องมีสมาชิกเท่าไหร่นึกออกไหม
<laughs> ครับ
แสดงว่าพรรคทางเลือกใหม่อยู่รอดปลอดภัยรักษาเกณฑ์อย่างเดียวคือ ไม่ส่งสส2 ปีติดต่อกันยุบพรรค
อืม
ถ้าครั้งนี้ไม่ส่งครั้งหน้าต้องส่งถ้าไม่ส่งยุบพรรค
ครับผม
อันนี้เกณฑ์ที่วางไว้มีแบบนี้
อืม
ถูกป่ะ
อืม
และอะไรที่มันเป็นเรื่องยุ่งยาก
เพื่อป้องกันพรรคเฉพาะกิจใช่ไหมครับที่ตั้งขึ้นมา
ใช่ครับพักมาเอาตังค์ไง
อืม
ที่โดนยุบไปอ่ะอืม
เราไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจเราทำให้เห็นกกต.มันยังไม่เห็นเลยนะ
อืม
มันยังไม่เห็นพรรคที่เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของบ้านนี้เมืองนี้เลยนะ พรรคที่เก่าแก่ที่สุดพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เสาเขื่อนเสาหลัก
อืม
ถ้าบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ซื้อเสียงเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อนาคตใหม่
ครับ
ใช้เงินไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ้าวก็ถามว่าเขาห้ามใช้เงินเกินกว่าที่กำหนด ซัดเข้าไป120 ล้านเกินไม่เกิน
ครับ
เกินครับ
เกินครับ
แล้วอะไรล่ะที่บ้านนี้เมืองนี้จะฝากไว้ได้กับพรรคการเมือง
อืม
พรรคทางเลือกใหม่กลางรัฐธรรมนูญมาเลย กลางรัฐธรรมนูญมาเลยหนูเอาน้ำสมุนไพรมาให้ป้าเลยลูก กลางรัฐธรรมนูญ ตั้งพรรคเลย เขาบอกว่าให้มีทุนประเดิม1 ล้านบาทสมาชิกเริ่มต้น500ผมมีทุนประเดิม1,380,000ผมมีสมาชิก674เรียกประชุม635ด้วยความที่กลัวเพราะเราไม่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อนกลัวทำผิด
ก็เลยทำตาม
เขาบอกว่าเอา4 ภาคก็ขนมาจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานมาหมดเลยเป็น10 10 บัส 4 ทุ่มไม่ได้นอนเลยวิ่งกันหลงไปหลงมาหัวหน้าเอาไงดีเอาอย่างนี้เดี๋ยวส่งมาเร็วไป พาเข้าโรงแรม เปิดโรงแรมอย่างเดียวนะ 200-300 ห้องอ่ะ
อืม
เคยมีไหมเดินทางมาประชุมทางการเมืองแล้วต้องจ่ายตังค์อ่ะ เคยได้ยินไหม
ไม่
ที่พรรคทางเลือกใหม่ สมาชิกกลุ่มแรก 2,000 บาท 1,000 เป็นค่าเดินทาง 1,000 เป็นค่าส่งสนับสนุน
ครับ
พรรคทางเลือกใหม่
ครับ
อันนี้เรื่องจริง อยากรู้ว่ามีหลักฐานไปขอคุณมาดู บุ๊กแบงค์ที่ปิดไปแล้วไงเป็นตั้งเลย โอนกัน ต่างจังหวัดโอนกัน พอเริ่มต้นเสร็จปุ๊บผมมันเริ่มต้นด้วยความท้าทายไง เริ่มต้นด้วยความท้าทายเรามีเวลาอยู่ไม่ถึง20วัน
ครับ
เรามีเวลาอยู่ไม่ถึง20วัน เพราะเรากำหนดเลย ตอนนั้นท้าทายกับคสช.ด้วย ท้าทายกับคสช.ด้วยเรามีเวลาไม่ถึง20 วันใช่
คสชด้วย
อืม
ทีมงานปุ๊บมานั่งบอกหัวหน้าไม่ได้เลยคุณหายังไงไม่ได้
ตอน อืม
แค่สมาชิกสมทบทุนจดจัดตั้งพรรคคุณหาไม่ได้แล้วเราจะทำไงเราจะสู้ยังไง ก็หนูไปคุยแล้วหนูคุยยังไงเหมือนกับรับป้า เอาอย่างนี้หนูคุยอย่างป้านี่ลูก ผมก็เปิดโทรศัพท์ คือผมทำได้ไงถ้าผมทำเองผมก็ตายเลย ผมก็อันนี้เป็นรายชื่อ ผมก็รูดปื๊ด จิ้มมาเลยคนไหนก็ได้ พอจิ้มมาดูอ๋อได้คนนี้ สวัสดีผมราเชนนะจำได้ไหมจำได้ ขอตังค์สัก10,000ดิ
ครับ
ฮะ เอาไปทำอะไรพูดจริงพูดเล่นพูดจริงคือตอนนี้ผมมาตั้งพรรคทางเลือกใหม่นะ ตามกฎหมายเขาระบุว่าให้สมทบทุนจดจัดตั้งพรรคได้ตั้งแต่ 1,000 เนี่ยจนถึง 50,000 อันนี้ผมมองว่าคุณเนี่ย จะช่วยผมสัก10,000นี่ เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ 10,000สบายสบายอยู่แล้ว ตกลง 5,000 แล้วกัน ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเอาเลขบัญชีไปเดี๋ยวผมให้ม้าเร็ววิ่งเอาใบสมัครไปให้นะเมื่อก่อนเนี่ยนะเราซื่อบื้อต้องตรงไปตรงมา
อืม
คือต้องเอาใบสมัครไปให้แล้วเก็บทะเบียนบ้านต้องเก็บบัตรประชาชนไอ้อาร์ตนี่วิ่งบานเลย ไปถึงเราไปปุ๊บเราโอนเลขบัญชีนี้เข้ามานี้ ทำแบบนี้ครับเอ้าคุณน้าเอาแบบนี้เอาแบบนี้ขอเขาว่าแล้วนั่งกันแบบนี้1
ครับ
2 3 4 5 6 7เนี่ยนึกออกไหมทุกคนยกเหมือนกันหมดในโทรศัพท์อ่ะมีเพื่อนคนไหนที่พอคุยได้ยกเลยขอเลย
อืม
ถูกไหมถูก
ครับ
ได้ไหมแบบนี้ นี่วิธีการพอผมไปเล่าให้พรรคการเมืองต่างที่กำลังจะตั้งและที่ตั้งแล้วมันบอกราเชนโม
ครับไม่เชื่อเออเขาไม่ค่อยเชื่อ
มันก็จบแล้ว มันจะเชื่อได้ไงก็ทุกพรรคเอาเงินล้านมาวางแล้ววิ่งหาสมาชิกไปเอาชื่อเข้ามาไปเอาบัตรเข้ามาแล้วมาใส่เป็นสมาชิกก่อตั้ง
ครับ ครับครับ
ถูกไหมถูก
ใช่ครับ
ใช่ไม่ใช่กำนันสุเทพอะ ไว้สมทบทุนคนละ 50,000 เลยเชื่อไหม
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอก
คนละ 50,000 500 คน25 ล้านอะ กำนันสุเทพอะ
ครับ
หน้าไหนบ้างเอาสลิปมาดูดิ
ครับ
ใช่ป่ะไม่มีทางงั้นทุกพรรคการเมืองท้าได้เลยไม่มีใครทำอย่างพรรคทางเลือกใหม่ดังนี้ ผมก็จะนำเรียนท่านผอ.ดุลว่า เกียรติยศศักดิ์ศรีของการเป็นจิตอาสาทางการเมืองพรรคทางเลือกใหม่ท่านเดินไปไหน เงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดิน
ครับ
ท่านมีศักดิ์ศรีของความเป็นจิตอาสาทางการเมือง